สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินบักแตงโมค่ะ บักแตงโมหน่วยใหญ่ แตงโมหน่วยใหญ่ของเจ๊หนิงนะคะ เพิ่นฝากมาให้ นายหยิมก็จะกินให้เพื่อนๆในเมือง หน่วยใหญ่แฮงค่ะ แล้วก็เนื้อดีนำ กินกันเลยค่ะ ปุ๊บ <laughs> บ่ต้องตกใจนะคะว่าตัวนี้หายไปไหน กินไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กินอีก อุ๊บ กินบักแตงโม มันหน่วยใหญ่แล้วก็เนื้อแดงดีแฮงค่ะ กรอบอร่อยค่ะ ปึ๊บ นี่ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ <laughs> เหมือนหมาหินอ่อนปะ สุดยอดค่ะ เนื้อแน่นดีอะ กินแตงโมท่ามกลางบรรยากาศเสียงจักจั่นฮ้อง <laughs> พาไปแช่เย็นจะแซ่บแฮงค่ะ แซ่บอยู่ หน่วยทองก็ต้องกิน <laughs> อยากกินอีกบ่คะ เนี่ยมา เต็มปากเต็มคำ Watermelon บักแตงโม เนื้อแน่นแกงดีค่ะ ใส่บ่ขาดเลยนะคะ แบบเปี้ยเลย ขอบคุณที่เอาบักโม่ฝากมาให้กินนะคะ กะขอให้เจ้าของบักแตงโมร่ำรวย เงินทองก้อนใหญ่ส่ำบักแตงโมนี่แหละค่ะ คนกินกะให้ก้อนใหญ่คือกันเด้อค่ะ <laughs> เนาะ
รวยแล้วก็รวยอีกเด้อ
กินดีค่ะ
เสียงอยู่คน
<laughs> อยู่ไกลอยู่ค่ะ <laughs> เอ้า มีคนอยากกินนำเลยค่ะ เมื่อกี้เฮียเสียงไอ้เขามาอยู่ในนี่อยู่บ่คะเมื่อกี้
เข้าตู้เข้าไปแล้ว
เมื่อกี้นี่มีอันเสียงมา นี่ค่ะ กินโซ่เลย กินเบิดนี้พอดีค่ะ จากน้ำหนัก 82 เพิ่มอีก 10 โล เป็น 92 <laughs> เบิดบักแตงโมสองเฟือง วันนี้ยิ้มจะเก็บไปแช่เย็นไว้นะคะ หน่วยใหญ่แห้งแซ่บกรอบอร่อยแห้งค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ยิ้มมาแตงโมให้เมืองแค่นี้แหละค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย